สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาเชียร์ทีมชาติไทยกันแล้วหลังเกมของ U19 ชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะครับเราเจอกับอีเหนานี่แหละครับซึ่งก็เป็นเกมสำคัญเพราะว่าจะเป็นบททดสอบที่จะทำให้รู้ว่าเรามีดีพอไหมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแล้วก็ได้แต้มสำคัญถึงแม้ว่าจะเสมอแบบ no score 0-0 แล้วก็รูปเกมก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราดูกันแบบละเอียดนะครับเราอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยในการที่โดนอินโดนีเซียนั้นบุกทะลุทะลวงโดยเฉพาะเกมด้านข้างแต่ว่าเกมรับตรงกลางได้คู่เซนเตอร์ที่ลงตัวนะครับพอจับเอาทีกวินกับทางชนภัทรมายืนคู่กันเนี่ยมันก็แข็งขึ้นในจังหวะหลักเหลี่ยมในการที่จะชิงจังหวะในการเล่นแล้วก็เก็บบอล2นะครับเดี๋ยวก็จะไล่เรียงให้ติดตามกันสำหรับเรื่องของมุมมองที่ผมมองเห็นจากการนั่งดูทีมชาติไทยในเกมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ติดตามกันได้เพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์นะครับไปดูกันหน่อยนะครับมุมมองของผมนะครับกับการได้ดูไทยกับอินโดซึ่งอินโดที่ผมบอกว่าดีเนี่ยนะครับสุดท้ายเขายังขาดความแน่นอนครับการแข่งขันนะครับสำหรับเมื่อวานเป็นเกมนัดใหญ่นะสำคัญซึ่งซาบาดอร์ไบโรกาเซียก็รู้ว่าพลาดไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าพลาดท่าแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันสำคัญถึงผลการแข่งขันที่เหลือเพราะว่ายังมีเวียดนามอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมอันตรายก็เลยปรับทัพเลยครับใช้นักเตะชุดที่ดีสุดลงสนามซึ่งก็เป็นการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแบบเกมต่อเกมอยู่แล้วณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศายังคงเฝ้าเสาต่อเนื่องตรงนี้เปลี่ยนลำบากนะครับผู้รักษาประตูแต่ว่าในเกมรับเนี่ยมีทีกวินจันศรีลงมาจับคู่กับชนภัทรบัวพันธ์อันนี้คือคู่เซนเตอร์ตัวหลักอยู่แล้วของทีมชุดนี้ฝั่งขวาก็จะมีบุครีเหลมดีซ้ายเป็นพลเอกมณีกรเจนเซ่นแบ็กซ้ายคนเดียวที่เหลืออยู่นะครับแดนกลางชุดหลักชุดเดิมครับธนวัฒน์ทรายเพชรสิทธาบุญล่าและก็คณะคำยกส่วนด้านหน้าก็เลือกเอาธนาวุฒิโพชัยลงมายืนขวาแล้วก็ธวัชชัยอินประโคนเนี่ยทางซ้ายโดยให้วินัยเอี่ยมโอดออกสตาร์ทในตำแหน่งกองหน้าช่วงเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับทีมช้างศึกจูเนียร์ของเราตั้งเกมไม่ได้เลยครับเราพยายามจะสร้างเกมบิวอัพจากแดนหลังแต่ว่าอินโดนีเซียเขาก็ดูครับเขาก็เห็นวิธีการของเราว่าพอเราเล่นแบบนี้เนี่ยแพ็กเกมรับเลยครับระบบการเล่นเนี่ยเป็น 5-2-3 แล้วก็รอจังหวะในการ pressing ตรงกลางนะครับเขาตัดบอลตรงแผงมิดฟิลด์เรานี่แหละครับก็ยืนปิดพื้นที่ตรงกลางแดน2ไว้ให้ดีมากแล้วก็ปล่อยให้คู่เซนเตอร์ของเราเนี่ยเล่นกับบอลง่ายไปก่อนแต่ก็ไม่มีทางเลือกในการจ่ายบอลขึ้นไป ในแดนกลางเพราะว่าเขาแพ็กกันแน่นหมดเลยเพราะหมากที่วางของทีมชาติไทยโดนอินโดป้องกันได้หมดทีมไทยก็เสียบอลกลางทางครับเพราะว่าเราพยายามจะบิวอัพบอลยัดเข้าไปแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เล่นบอลยาวในการสลับซึ่งอินโดก็รอจังหวะในการตัดบอลแล้วก็เล่นเกม transition ครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็ทำให้เข้าหาโอกาสในการที่จะจบสกอร์ได้เยอะพอสมควรแต่ยังเคราะห์ดีนะครับเกมรับของไทยเราเนี่ยได้ตัวหลักที่เล่นด้วยกันมานานกลับมายืนพร้อมกันซึ่งแต่ละคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับทั้งชนภัทรทีกวินและก็ตรงกลางเนี่ยมีสิทธาบุญล่าเกมรับเนี่ยผมชื่นชมเลยนะครับเกมนี้มาตรฐานดีมากกว่าในช่วง2เกมก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าแบกระบบเกมรับของทีมไทยไว้ได้หมดเลยสิทธาบุญล่าเนี่ยเก็บบอล2ได้หลายครั้งเลยนะครับทำให้จังหวะของทางอินโดนีเซียเนี่ยสะดุดเหมือนกันในการที่ตัดบอลและก็เล่นเกมรุกทางลึกครึ่งหลังเนี่ยสถานการณ์ก็มีเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเสียผู้เล่นหมายเลข7ของเขาซึ่งเป็นตัวเก่งเลยนะครับพอเจ็บปุ๊บเกมมันก็เปลี่ยนเหมือนกันแล้วก็เรี่ยวแรงของอินโดเนี่ยจากในช่วงครึ่งแรกใช้พลังงานไปเยอะมากโดยเฉพาะเกมริมเส้นที่เป็นจุดเด่นของเขาและ pattern ในการขึ้นเกมเลยนะครับวิธีการเหมือนกันเลยครับชุดใหญ่ U23 มาถึง U19 เพราะว่าชินตายองเนี่ยเขาวางระบบไว้และเขาอยากให้ผู้เล่นพวกนี้ขึ้นไปเติมกันแล้วไม่ต้องปรับจูนอะไรกันมากในเรื่องของความเข้าใจในเกมแต่ว่าให้เน้นนะครับให้เน้นความแม่นยำและความเร็วให้มากยิ่งขึ้นเร่งจังหวะมากไปจนบางทีก็เสียกันไปเองและสุดท้ายเนี่ยนะครับไทยก็ปรับครับปรับเกมบ้างคือเรามาเดิน pressing สูงใส่แผงหลังของอินโดแต่ว่าเราไม่ได้กดต่อเนื่องนะครับเพียงแค่เราขึ้นไปเนี่ยบางจังหวะอินโดเขาก็ทิ้งบอลยาวขึ้นไปแล้วครึ่งแรกเนี่ยเราไม่ค่อยได้กดดันเขาเลยครับทำให้ครึ่งหลังเนี่ยเกมเริ่มกลับมาเป็นของไทยบ้างแต่สิ่งที่มันยังขาดเลยก็คือเริ่มเดิมครับจังหวะการเข้าทำเพราะว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยเรามีโอกาสหลุดเข้าไปยิงเหน่งๆเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็โอกาสสำคัญที่ควรจะได้จากเสกสรรราตรีเนี่ยเราก็ยิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรจบเกม 0-0 นะครับก็ยอมรับว่ามันเป็นเกมคนละครึ่งนะครับครึ่งแรกอินโดกดใส่เราครึ่งหลังเนี่ยเรากลับมาครองเกมได้บ้างแต่ก็ยิงไม่ได้เหมือนกันก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนยอมรับนะครับว่าผลงานของไทยในเรื่องของแผนการเตรียมตัวที่รับมือคู่แข่งเนี่ยมีปัญหานะครับเรามีโอกาสส่องฟอร์มในเกมที่อินโดเจอกับเวียดนามมาแล้วซึ่งเป็นนัดที่อินโดก็ใช้ผู้เล่นตัวหลักเหมือนกับเกมนี้แหละครับแต่สุดท้ายเนี่ยบางจังหวะของเราเราไม่สามารถสกัดกั้นเกมรุกของเขาได้เลยโดยเฉพาะเกมริมเส้นแต่ยังดีครับที่คู่เซนเตอร์ของเราเนี่ยสกัดบอลค่อนข้างจะขาดแล้วก็มีจังหวะการอ่านดักตัดโดยเฉพาะสิทธาบุญล่าเนี่ยนะครับถือว่าช่วยได้เยอะก็เป็นนักเตะที่ผมว่าเก๋าเกินอายุนะครับเช่นเดียวกับทางชนภัทรบัวพันธ์ครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีโอกาสได้ขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสร ดังๆในไทยลีกนะครับอย่างของชนภัทรเนี่ยก็เล่นกับทางราชประชามาต่อเนื่องแล้วมีโอกาสซ้อมกับทาง BG ทางฝั่งสิทธาเนี่ยไปอยู่กับท่าเรือถึงแม้ว่ายังเบียดขึ้นมาไม่ได้แต่ก็มีโอกาสในการลงเล่นอยู่บ้างเหมือนกันในบางเกมนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการอัพกระดูกไปในตัวสิ่งที่ผมสรุปได้จากเกมนัดนี้นะครับถ้ามองกันแบบแยกเป็นเรื่องๆไปทักษะของผู้เล่นไทยเทคนิคนะครับผมว่ายังดีกว่าอินโดนิดๆนะครับดูขี่กว่าแต่ว่า pattern การเล่นฟุตบอลการยืนเกมรับตามระบบที่เตรียมมาเจอคู่แข่งโดยเฉพาะแบบเกมต่อเกมเรื่องของการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยนะครับชินตายองเฮดโค้ชของทางอินโดเนี่ยผมเชื่อว่าตรงเนี้ยเขาทำสถานการณ์ได้ดีในการที่ตัดบอลเราแล้วก็เล่นเป็นเกมรุกแต่พื้นที่สุดท้ายเขาก็ไม่ดีเหมือนกันมาเลยทำให้นัดนี้มันดูจะอั้นๆไปหน่อยครับคือจังหวะยิงก็ยิงไม่ได้จังหวะที่ควรจะต่อบอลในพื้นที่สุดท้ายหลุดไปแล้วทำสวยทุกอย่างแต่ผ่านบอลผ่านไม่ดีครับนี่แหละครับมันคือความไม่แน่นอนและความสม่ำเสมอสำหรับฟุตบอลในระดับเยาวชนรุ่น19 ปีถ้าใครสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับติดปีกแล่นฉิวและสามารถต่อยอดไปถึงชุดใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไม่รู้แหละครับว่าใครจะดีกว่ากันสำหรับชุดนี้ทั้งอินโดเวียดนามและก็ไทยในการที่จะต่อยอดภายในอีกปี2ปีนี้เดี๋ยวชุดนี้ก็ต้องเจอกันอยู่ดีใน4เกมในเร็ววันนี้ผลแบบนี้ครับไทยมี7แต้มจาก3นัดเท่าเวียดนามอินโดมี5แต้มแต่อินโดเจอไทยแล้วก็เวียดนามไปแล้วนะครับผลคือเสมอ 0-0 ทั้งคู่ฉะนั้นอีเหนาไม่กังวลอะไรแล้วครับเล่นตามโปรแกรมที่เหลือเก็บให้ได้ทุกนัดกับ3แต้ม3แต้มและเขาก็เป็นเล็งเรื่องของประตูได้เสียแค่นี้เขาก็เป็นตัวยืนในการที่จะลุ้นในการเข้ารอบโอเคแล้วครับถามว่าพวกเขาเสียดายไหมกับรูปเกมที่ดูดีกว่าไทยแต่ยิงประตูไม่ได้ก็คงจะใช่แต่การเสมอก็ไม่เสียหายเพราะว่าตอนนี้เขาเหลือโปรแกรมไม่หนักที่ผมบอกนะครับและถ้าเกิดมองถึงการยิงเยอะไว้เนี่ยเล็งถึงการเข้ารอบเป็นที่1ได้เหมือนกันเพราะว่าตามกฎการเข้ารอบของทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถ้ามีแต้มเท่ากันจะดูลูกได้เสียมาก่อน head to head ซึ่งโอกาสมันมีความเป็นไปได้สำหรับไทยอินโดแล้วก็เวียดนามที่จะมีแต้มเท่ากันกรณีของเรานะครับแล้วก็เวียดนามที่วัดกันนัดสุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสสูงเลยครับที่จะต้องแย่งเข้ารอบกันอาจจะด้วยผลแพ้ชนะก็จบๆกันไปไม่ซับซ้อนแต่ถ้าเกิดเสมอกันอีกจะต้องไปวัดลูกได้เสียในกรณีที่มีแต้มเท่ากันซึ่งที่ผมบอกนะครับไทยอินโดเวียดนามอาจต้องใช้สถานการณ์นี้ล่าสุดจากตารางคะแนนครับตอนนี้ไทยลูกได้เสียบวก4ตามเวียดนามที่ได้บวก7อยู่3ลูกดังนั้นโปรแกรมที่ไทยเจอกับบรูไนในเวลา 5 โมงเย็นของวันศุกร์สำคัญมากๆครับจะแข่งหลังเวียดนามเจอกับเมียนมาด้วยผมคิดว่าเวียดนามเนี่ยไม่น่าพลาดในการชนะเมียนมาคราวนี้เมื่อเรารู้ผลของเขาก่อนลงเตะกับบรูไนยังไงก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงเวลาแล้วครับที่ต้องเอากระสุนทั้งหมดมาเติมในเกมนี้ทำไงก็ได้ครับให้เราตุนลูกได้เสียให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้มีผลต่างประตูได้เสียที่แซงเวียดนามจะได้มีผลถึงเกมนัดสุดท้ายตอนที่เราต้องเจอกับเขา เราจะได้ออกสตาร์ทเกมด้วยโจทย์คือเล่นแค่เสมอก็เข้ารอบถึงแม้ว่าการเล่นเสมอ มันจะยากแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับรูปเกมมันสำคัญเพราะเวียดนามต้องชนะเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยการวางแผนรูปแบบการเล่นพอเราเล่นเสมอได้เรามีโอกาสรอโต้กลับเพราะว่ายังไงเวียดนามเขาต้องบุกแน่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถมีประตูได้เสียที่ดีกับเวียดนามได้ก่อนต้องเจอกับเขาในเกมนัดสุดท้ายด้วยรูปเกมการเล่นของทีมไทยในการเข้าทำตอนนี้บอกเลยนะครับว่าลุ้นเหนื่อยแน่นอนและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับก็ตามเชียร์ทีมชาติไทยผ่านช่องทางคิดไซด์โค้งได้นะครับบางคนอาจจะหาลิงก์ในการถ่ายทอดสดดูยากมากๆก็อาจจะไปหาดูย้อนหลังเอาก็ได้นะครับตามเชียร์น้องๆกันหน่อยหรือว่าอาจจะมาฟังคลิปของผมแล้วก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าทีมไทยของเราเนี่ยมีปัญหาในการเล่นอย่างไรบ้างเราเชียร์อยู่แล้วครับแต่เราต้องเชียร์อย่างมีสติแล้วเห็นว่าจุดที่จะต้องพัฒนานักกีฬามีเรื่องอะไรบ้างเราจะได้รู้นะครับว่าแนวทางในการเล่นในการทำงานของทั้งโค้ชและก็นักเตะเนี่ยมันสอดประสานจริงไหมและเราจะสามารถฝากความหวังกับอนาคตของทีมชุดนี้ได้หรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทรัพยากรเด็กมีเยอะมากๆนะครับแต่ว่าซาบาดอร์ ไบโรกาเซียก็เลือกใช้เด็กที่เขานั้นเห็นมาตั้งแต่รุ่นอายุ 14 ปีแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นชุดที่ถือเป็นความหวังของแฟนฟุตบอลเพราะว่ามันมีการทำงานที่ต่อเนื่องของโค้ชกับนักเตะแต่คุณภาพสำคัญที่สุดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลการแข่งขันที่เราต้องคาดหวังได้แล้วมันไม่มาก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้องทบทวนนะครับว่าเราจะสร้างกันแบบไหนกับรูปแบบเดิมที่มันแบบเนี้ยโอเคหรือไม่โอเคจะวางแผนกันไงต่อเพื่อพัฒนาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับแล้วเชียร์กันต่อเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์ฝากกด Subscribe ช่องคิดไซโค้งด้วยนะครับทาง YouTube นะครับก็ชื่อว่าคิดไซโค้งนี่แหละ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนมีคลิปใหม่เด้งไปหาคุณคนแรกแน่นอนแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์มาเห็นคอนเทนต์ของเราสวัสดีครับ